มันก็เริ่มจากความอยากเขียน คือพี่สมัยเรียนพี่อยากจะเป็นหลายอย่าง
ค่ะ
และไอ้คอลัมนิสต์เนี่ยมันก็เป็นอย่างหนึ่งซึ่งอยากทำ ตอนนั้นคิดแค่อยากเป็นคอลัมนิสต์ไม่ได้อยากเป็น นักเขียนอาชีพ ออกหนังสืออะไรอย่างนี้ แต่ด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงแล้วก็ จนมันมีบล็อกเกิดขึ้นในอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นพื้นที่ว่างให้ใครอยากเขียนอะไรก็ไปเขียนได้ พี่ก็เลยไปเริ่มต้นเขียนจากตรงนั้น คือตอนแรกเริ่มเขียนเกี่ยวกับอะไรคือพยายามจะเขียนอะไรที่มันทำให้คนเขารู้สึกดี อยากเขียนแบบอบอุ่นให้กำลังใจคน เขียน อะไรที่อ่านแล้ว feel good อะแล้วเรื่องความรู้สึกดีๆพี่ว่าพี่ก็เป็นคนปกตินะเพียงแต่ว่าอารมณ์ดีเนี่ยจะก็คงอย่างนั้นแต่จริงๆเป็นคนตลกฝืด แต่ก็ไม่ได้พยายามเขียนให้ตลก เพียงแต่เวลาเขียนไปภาษามันจะพาไปเอง เราจะคนมองอะไรที่แบบมองในมุมที่มันขำๆมองในมุมที่มันแบบ นี่ตลกดีนะอะไรเงี้ยมันบางทีเป็นตลกเรื่องภาษาบางทีเป็นตลกเรื่องรอบๆตัวซึ่งเราหยิบมาแล้วเราก็รู้สึกว่า มันอาจจะทำให้คนอ่านเขายิ้มได้คือคิดว่าเวลาเขียนอะไรที่มันมีสาระมันไม่จำเป็นต้องเครียด อะไรเงี้ยแล้วก็ เป็นคนชอบดูตลกอันนี้เรื่องจริง ชอบดูตลกแต่ว่า เราก็คิดว่า ตลกแบบที่มันเอาขำอย่างเดียวมันก็มีตลกแบบที่มันได้อะไรติดมานิดนึงก็มี เขียนแรกๆอาจจะมีคนอ่านสัก5 คนอะไรเงี้ย <laughs> หลังๆมันก็เราก็สังเกตเอาว่าจาก feedback จากอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็พี่ก็ขยายฐานจากบล็อกตัวเองเนี่ยไปออกหนังสือก็มีคนช่วย คือเขาชอบหนังสือเราเขาก็ไปเขียนแนะนำให้เราพาเราไปสัมภาษณ์มาก พอเป็นที่รู้จักเยอะขึ้นมันก็กลับมาที่บล็อก ครับแล้วตอนนี้บล็อกเองพี่ก็มี2ที่ที่หนึ่งเขียนอยู่ในบล็อกแก๊งตัวเอง อีกที่หนึ่งเนี่ยจะเขียนในวารสารธรรมะใกล้ตัวของพี่ติ๋มตันตรีนะครับ บังเอิญก็ชวนไปทำ มันก็จะใช้ชื่อบล็อกว่าธนาคารความสุข ก็เป็นเหมือนบทความหนึ่ง ในวารสารแบบออนไลน์พอดีเจ้าของสำนักพิมพ์พรีมาพับลิชชิ่งเนี่ยชื่อคุณชมพู ก็เป็น เรียกอะไรญาติธรรมไม่รู้จะเรียกอะไรดี ก็บังเอิญเรียนอยู่ที่เดียวกันที่สวนปฏิธรรมเรียนกับอาจารย์เดียวกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ยังไงไม่รู้เขามาอ่าน แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมันมีประโยชน์ แล้วหนังสือเนี่ยมันก็มีหนังสือธรรมะที่แจกฟรี จริงๆซึ่งของพี่ก็ไม่ได้ดีกว่าหนังสือแจกฟรีหรอกนะเพียงแต่ว่า เรามองว่าคนอ่าน กลุ่มไม่เหมือนกันแจกฟรีเนี่ยมันก็คือหนังสือกลุ่มของคนที่ไปวัด เขาไปวัดเขารู้จักอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะเอามาอ่าน แต่ถ้าคนที่อยู่ข้างนอกเขาไม่เคยไปวัดเลยเขาไม่เคย อะไรเงี้ยแล้วเขาจะอ่านหนังสือจากไหนก็ต้องไปซื้อเอา ซึ่งจริงๆถ้าเทียบกับคนอื่นๆพี่ก็ นิดเดียวอะแต่พี่จะคิดเสมอว่า เราไม่มีต้นทุนอะไรคือพี่เริ่มมาจากการที่ไม่มีคนรู้จักอะไรเลย ทุกวันนี้ไปอยู่บนแผงหนังสือคนก็ไม่รู้จักหรอกว่าคือใครอะไรเงี้ย มาจากไหน ไม่ได้เป็นดาราไม่ได้เป็นอะไรที่คนต้องมานั่งรู้จักเราใช่ไหม แค่เราพิมพ์ 3,000 4,000 ขายหมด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 วันนี้ก็ตีซะว่าเราขายได้ประมาณหมื่นเล่มเกือบ 20,000 อะไรเงี้ยในเล่มแรกเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะอะไรเงี้ย คือโดยวิธีคิดโดยหลักการก่อนต้องบอกว่าวิธีคิดเนี่ยของพี่เป็นวิธีคิดแบบพุทธแท้ๆเลย ไม่สนใจเรื่องไสยศาสตร์ไม่สนใจเรื่องพราหมณ์ ไม่สนใจเรื่องพิธีกรรมอันนี้เป็นอิทธิพลแนวคิด จากหลายๆครูบาอาจารย์แต่ว่าเยอะๆเลยเนี่ยก็คือการที่พี่ได้เรียนกับพ่อปราโมทย์โตนี่แหละนะฮะ ก็ คือท่านก็เป็นแบบอย่างในเรื่องการสอน เรื่องการบอกธรรมะให้คน ลูกศิษย์ท่านเนี่ยจะเป็นลูกศิษย์กลุ่มที่เป็นพวกคนชั้นกลางซึ่งเป็นมนุษย์เงินเดือนแบบพี่เนี่ยแล้ว ก็เป็นพวกที่ รู้มากคิดว่าตัวเองรู้มากใช้คำนี้ดีกว่าคิดว่ารู้มากแล้วก็ จะตั้งคำถามตลอดเวลาเวลาที่จะเรียนอะไรเวลาที่จะเรียนธรรมะทำไมล่ะทำไมต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น ในหนังสือพี่เนี่ยมันเป็นจึงเป็นที่มาว่าทำไมถึง พูดเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายได้เพราะว่าด้วยความที่เราเห็นต้นแบบมาแล้วว่าหนึ่งเวลา อาจารย์เราสอนท่านสอนยังไง ท่านมีวิธีเรียงลำดับการพูดยังไง ก็เป็นอิทธิพลตรงนั้น เยอะ อย่างว่าเรามีเงิน เราทำงานได้เงินเดือนเท่านี้ คนได้เงินเดือนสัก10,000แต่เขาไม่ได้หาภาระมากมายเขาไม่ได้สร้างเงื่อนไขชีวิตตัวเองเยอะว่าจะต้องรวย เขาอาจจะมีความสุขมากกว่าคนที่ได้เงินเดือน100,000ได้ คือถ้า10,000แล้วเขารู้จักใช้ให้พอแล้วเขาพอใจในชีวิตแบบนั้นใช่ไหม กับคนที่มี100,000แล้วไม่พอ คนที่มี100,000แล้วก็คิดตลอดเวลาว่าทำไงที่จะได้ให้ได้เงินเดือน500,000อะไรเงี้ย สองคนเนี้ยจริงๆเงื่อนไขชีวิตเนี่ยคนที่ได้เงินเดือน100,000น่าจะมีความสุขมากกว่าแต่กลายเป็นว่าคนที่เงินเดือน10,000ก็มีความสุขมากกว่าก็มี ในตัวอย่างนี้เห็นเยอะเนี่ยที่ให้คำจำกัดความว่าความสุขสำหรับพี่เนี่ยคือความยินดีพอใจ คือพี่มองว่าบางอย่างมันเป็นเรื่องของกรรม ซึ่ง เราเคยทำแบบนี้ไว้ พุทธเจ้าสอนว่าคนเราถ้าปลูกข้าวมันก็ได้ข้าวปลูกกล้วยก็ได้กล้วยใช่ไหมปลูกมะม่วงก็ได้มะม่วง ฉะนั้นไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นข้าวเป็นมะม่วงเป็นกล้วยเป็นหญ้ามันก็คือสิ่งที่เราเคยปลูกไว้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราแบบเรายอมรับมันเราไม่ปฏิเสธเราไม่ไปเหนื่อยที่ต้องผลักไสมันก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัยแล้วมันก็จะหายไปตามเหตุและปัจจัย ความ พอใจตรงนี้ความเข้าใจมัน ภาษาทางธรรมะเขาเรียกอุเบกขาเนี่ย ในความอุเบกขาตรงนี้มันเกิดจากปัญญาที่เราเรียนมาเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเข้าใจว่าสิ่ง ทั้งหลายมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปมันก็เป็นของชั่วคราว ถ้าไม่ตะเกียกตะกายที่จะแบบผลักมันออกไปเราจะไม่เหนื่อย ได้ความไม่เหนื่อยนี่แหละคือความสุขอย่าง พวกนี้พวกกรรมเนี่ยมันเป็นของที่มันติดตัวนะ ทรัพย์สินเงินทองรถบ้านอะไรเงี้ยมันติดตัวไม่ได้ตายปุ๊บทิ้งหมดอะไรเงี้ยแต่กรรมเนี่ยทั้งดีและไม่ดีเนี่ยมันติดตัวมา ครูบาอาจารย์เคยบอกว่าคนนิสัยยังไงเนี่ยหมื่นปีเนี่ยถ้าไม่เจริญสติอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนไม่ได้หรอก แต่สมมติขี้โมโหอะไรเงี้ยเกิดมากี่ชาติก็จะขี้โมโห แต่นี่คือคำอธิบายว่าทำไมบางทีคนในครอบครัวเดียวกัน โตมาด้วยกัน กินนมจากแม่เดียวกันอะไรเงี้ยทำไมนิสัยไม่เหมือนกัน ของเก่ามาไม่เหมือนกัน
แล้วเวลามีคนมาปรึกษาพี่อาร์ตี้แล้วเขาค้นพบทางแห่งความสุขของตัวเอง พี่อาร์ตี้รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจพี่ก็ยินดีกับเขา เราก็รู้สึกว่า เราก็ทำหน้าที่ส่งต่อสิ่งที่เราได้ใช้ประโยชน์จากพระพุทธเจ้ามา คือมรดกท่านเนี่ยมันเป็นมรดกเหมือนกับเทียนเล่มหนึ่งนะถ้าเราไปจุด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 ต่อกันเทียนของเราก็ไม่ได้สว่างน้อยลง มันทำให้โลกนี้สว่างขึ้นเพราะฉะนั้นที่ไม่ได้รู้สึกเราพลาดหรือเราเสียอะไรไปบางคนไปมองว่าอย่าไปแบ่งเยอะคนรู้เยอะอะไรเงี้ยที่ว่ายิ่งรู้เยอะสังคมมันยิ่งสุขคนมีความสุขเยอะขึ้นถ้าตอนนี้คนทุกข์เยอะ
ค่ะ
เราก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจแหละในที่ได้ทำหน้าที่ชาวพุทธที่ดี
อ๋อ